Your fucking hands up.
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็กลับพบกันอีกแล้วนะครับผมกับ Channel นะครับ BKL Slot นะครับวันนี้นะครับผมก็อยู่กันที่หน้าเกมอ่า Fortune อะไรไม่รู้นะครับผมวัวชนนะครับในค่ายของ พี จี นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยดีกว่านะฮะ โอเคนะครับวันนี้มีงบอยู่ที่
Okay.
สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูอัตราการจ่ายของเกมนี้กันก่อนเลยนะครับเกมนี้นะครับจะมีตัว Y นะครับผมแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆนะครับแล้วก็มีคูณสิบให้ด้วยนะครับเมื่อเข้าฟีเจอร์ของเขานะครับผมแล้วก็มี run ในการจ่ายถึง สิบรายกันเลยทีเดียวนะครับเกมนี้นะครับผมจะคล้ายๆกับเกมอ่า Fortune Mouse นะครับผมคล้ายๆกันเลยนะครับมาเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะเริ่มไปที่ bet เท่าไหร่ดีเอา bet ละแปดบาทละกันนะครับมาดูว่าวันนี้ผมจะสามารถปั้นกำไรได้หรือเปล่านะครับผมหากเพื่อนๆนะครับผมสนใจนะครับอยากเล่นนะครับผมนะไม่มีทุนนะครับผมคลิกเข้าไปเปิด
Okay.
User ฟรีเลยนะครับผมนะสมัครเปิด User ฟรีนะครับผมไม่ต้องฝากเงินก่อนเลยนะครับผมย้ำนะฮะไม่ต้องฝากเงินนะครับผมได้ User ไปเลยทันทีนะครับมาดูว่าเฮ้ยโอเคนะครับนี่นะฮะฟีเจอร์ respin นะครับคูณสิบนะเพื่อนๆนะ นี่นะครับผมจะได้แบบไหนนะครับ จะคล้ายๆตัวเกม Fortune Mouse เลยนะฮะ วายเข้านะครับแปดสิบคูณสิบอะครับทุกคนนะฮะ โอ้โหอย่างเด็ดนะนะครับผมเปิดมาก็แจกแล้วนะครับ นะ ปั่นแค่แป๊บเดียวก็แจกให้ผมเรียบร้อยแล้วนะครับผม mega win ไปนะครับนะ super mega win เลยทีเดียวนะครับแปดร้อยบาทเลยเพื่อนๆนะ นะครับผมโอ้โห
Oh, wow.
นะครับเล่นแป๊บเดียวนะครับนะ bet แค่แปดบาทเท่านั้นนะครับนะบอกเลยว่าแจกดีมากๆเลยเกมนี้นะครับหากเพื่อนๆนะครับสนใจนะฮะอยากเล่นนะครับผม add ลิงก์รายที่อยู่ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับนะเปิด User ฟรีไม่ต้องฝากเงินก่อนเลยนะครับผมเปิด User ฟรีไม่ต้องฝากเงินก่อนเลยนะฮะ นะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราปั่นไปต่อนะครับ เรื่อยๆเลยนะเพื่อนๆนะ หากใครนะครับผมที่ไม่อยากพลาดการรีวิวสล็อตดีๆแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์ไว้นะครับผมกด Subscribe ไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดกันนะฮะ เดี๋ยวไปต่อเรื่อยๆเลยนะฮะ มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเพิ่ม bet ขึ้นไปอีกสักนิดนึงแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ bet แปดบาทก็ยังถือว่าเข้าดีอยู่นะครับเดี๋ยวปั่น bet แปดบาทไปเรื่อยๆก่อนนะครับ นะไปเรื่อยๆเลยนะครับเบาๆไปนะครับชิวๆแล้วนะครับ ตอนนี้ได้กำไรมาแบบชิวๆแล้วนะครับผมเราก็สามารถชิวได้นะครับ นะเล่นแป๊บเดียวนะครับผมมีกำไรเลยนะครับ คล้ายๆว่าตัว Y ลงมานะครับผมจะเอาไว้เพื่อเก็บ stack นั่นเองนะครับผมเก็บไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีโบนัสวิ่งลงมาให้เองนะครับผม นี่ฮะเกมนี้ไม่มี free spin นะนะครับ หากเพื่อนๆอยากลองนะครับลิงก์ด้านล่างเข้าไปเลยนะครับผมเปิด user ฟรีนะครับผมไม่ต้องฝากเงินก่อนเลยนะครับเปิดฟรีไม่ต้องฝากเงินก่อนนะครับเฮ้ย เฮ้ย เอ้ยนะครับผมอุตส่าห์เก๊กนะครับผม นี่นะฮะเรียบร้อยนะครับ big win เข้ามานะครับสองร้อยสี่สิบบาทนะครับผมสุดจริงๆนะครับเกมนี้นะฮะ ตอนนี้กำไรเกือบ หนึ่งพัน บาทแล้วนะฮะ ถ้าผมจะเลิกถามว่าเลิกได้ไหมเลิกได้นะครับผมถ้ากำไรแค่นี้เลิกเล่นได้นะครับแต่ว่าลองไปเล่นลองเล่นไปต่ออีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับเผื่อมันจะเฮงกว่านี้นะครับอาจจะได้เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับผม ไปเบาๆนะฮะ bet แปดบาทไปเบาๆนะเพื่อนๆนะ เกมนี้นะครับผมจะอยู่ในค่ายของ พี จี Slot นั่นเองนะครับหากเพื่อนๆหาไม่เจอนะครับผมก็สามารถสอบถามผมก่อนได้เลยนะครับผม
Okay.
add ไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับผมสมัครก็ฟรีนะครับผมสอบถามก็ฟรีนะครับเรามีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับหากเพื่อนๆต้องหาเว็บที่ดีๆนะครับผมเว็บตรงมั่นคงนะครับผมไม่มีประวัตินะครับผมก็มาทางนี้ได้เลยนะฮะ โอเคนะครับ เรื่อยๆนะครับผมเรื่อยๆนะฮะ ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็กำไรแล้วแหละนะครับ ทุนแค่สี่ร้อยเท่านั้นนะครับผม นะ เนี่ยนะครับผมเฮ้ยจะมาอีกหรือเปล่านะครับ โอ้โหนะครับอุตส่าห์เก๊กนะฮะ เก๊กใหญ่นะฮะเก๊กใหญ่นะครับไปครับผม ว่าไง โอ้โหตอนตอนนี้ฟีเจอร์แบบว่าฟีเจอร์ respin ยังไม่ยังไม่เข้าเนาะนะครับนะยังไม่เห็นเข้าเท่าไหร่วะนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับผมไปเรื่อยๆเลยนะฮะ นะเดี๋ยวสล็อตนะครับผมจะมีช่วงเวลาในการแตกของมันนะครับนะหากเพื่อนๆนะครับผมที่แบบเล่นสล็อตแล้วนะครับผมไม่มีแนวทางนะครับนะแนะนำนะครับผมลองเอาสูตรไปเล่นได้นะครับผมสูตรตัวนี้นะครับผมเปิด user แล้วนะครับฝากเงินเปิด user แล้วนะครับไม่ต้องฝากเงินก่อนนะครับได้ user เลยนะครับหากเพื่อนๆจะเล่นนะครับเพื่อนๆต้องฝากเงินก่อนนะนะครับแต่ว่าถ้ายังเพื่อนอยากได้ user ก่อนนะครับผมก็เอา user ไปก่อนได้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีเงินในยุทธนะครับผมต้องฝากเข้าไปก่อนถึงจะสามารถเข้าเล่นเกมได้นะครับนะ
Okay.
โอ้โหนะครับผมเข้า big win อีกแล้วนะครับหนึ่งร้อยหกสิบบาทไปนะครับ bet แปดบาทได้มาเท่านี้ก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะนะครับ อือหือ นะ นะครับหลายๆคนอาจจะงงนะครับผมนะอาจจะงงก็ได้นะครับผมเปิด user แล้วนะครับไม่มีเงินให้หรอนะครับไม่มีนะครับผมเพื่อนๆต้องฝากเครดิตเข้าไปเองนะครับนะฝากขั้นต่ำนะครับผมตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับผมนะฝากแค่ยี่สิบเก้าบาทรับโบนัสไปอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆนะนะครับฝากแค่ยี่สิบเก้านะครับได้โบนัสไปอีก
Oh, wow.
หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ นะโอ้โหสามร้อยยี่สิบนะเพื่อนๆนะครับโอ้ไม่ต้องเข้าฟีเจอร์แล้วนะครับได้กำไรแล้วตอนนี้นะครับ กำไร หนึ่งพันสองร้อย แล้วตอนนี้นะครับ bet แค่แปดบาทเท่านั้นนะครับไหลไปเรื่อยๆไหลไปยาวๆเลยนะครับผม นะเปิด user ฟรีนะครับผม นะหากเพื่อนๆอยากได้ user เข้าไปดูเกมก่อนนะครับว่าอ่ามันมีเกมอะไรบ้างนะครับนะเดี๋ยวแบบว่าสนใจเอออยากเล่นนะครับอยากเติมสักร้อยหนึ่งสองร้อยก็ได้นะครับนะถ้าให้ดีนะครับผมสามร้อย สี่ร้อยหรือว่าเยอะกว่านั้นนะครับโอกาสที่มันจะแบบ ได้กำไรมันก็เยอะขึ้นนะครับตามทุนตาม bet เลยนะครับผมตามทุนตาม bet เลยนะครับยิ่ง bet สูงนะครับก็ยิ่งได้เยอะนะครับนะ bet น้อยๆก็เอาตาม bet ไปแล้วกันนะครับผม นะตอนนี้นะครับกำไรของผมนะทุนสี่ร้อยกำไร หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วนะครับนะโอเคไม่ขอเล่นต่อแล้วนะครับหากเพื่อนๆนะครับผมสนใจนะครับอยากไปลองเล่นดูนะครับก็ add ลิงก์ไลน์เข้าไปกันได้เลยนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมหากใครที่ชอบก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด subscribe ไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย